ผมนะที่นี่ แม่น้ำโขงนะผม วันนี้สลาห้าเมืองจะพามาเรื่องราวอะไรจะให้ดูนะผมอ่าตอนนี้มาแม่น้ำโขงนี่ก่อนนะนะไม่ได้มา เดี๋ยวจะให้ดูตรงโน้นนะผม อ่าเขามีอะไรยังไงกันเดี๋ยวจะได้ดูดูครับผม เชียงแสนนะครับผม จะมาอะไรไงได้ได้ดูนะตอนนี้นั่งเรือมาก่อน อ่า สองฝั่งโขงนะผมตอนนี้ผมนั่งลงอยู่หน้า เรียกว่าหน้าด่านเชียงแสนนะผม ผมนั่งเรือข้ามฝั่งมาสักครู่หนึ่งครับผม ตรงโน้นนะที่เห็น เป็นมีเรียกว่ามองจากมุมมองที่หนึ่งเป็นเมืองใหม่ต้นผึ้งนะผมที่ จีนมา เช่านะครับผมตัวนี้เป็นบริเวณฝั่งลาวนะ ผมกำลังจะข้ามไปฝั่งลาว ไปดูอะไรยังไงนี่เดี๋ยวจะได้เห็นนะผม ครับผมตอนนี้ผมขึ้นมาที่ฝั่งลาวนะผม ตะกี้ไปทำใบตอหมอใบ เดินทางเข้าเมืองนะเมืองต้นผึ้งตรงนี้เรียบร้อยนะผม นั่งเรือข้ามฝั่งน้ำโขงมาก็ มาขึ้นตรงนี้นะแล้วผมจะพาไปที่ ที่กำลังโด่งดังตอนนี้เขากำลังขุดพระกันอยู่นะผม ตอนนี้กำลังรอ จะหารถโดยสารไปยังไม่รู้นะให้ให้เขาให้อยู่ น่าจะเหมาไปนะผมที่เขาขุดพระกัน จะไปดูเขานะไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะไหนๆก็ไหนๆนะ ครับผมพามาที่ฝั่งลาวนะตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดวัดอย่างนั้นไหม
วัดอัน
วัดที่วัดอย่างนี้
วัดพระเจ้าทองทิพย์
วัดพระเจ้าทองทิพย์เนาะอ๋อวัดพระเจ้าทองทิพย์ฝั่งลาวนะผมสปป.ลาว
เจ้า
ก็จะพามาดูที่เขาขุดพระพุทธรูปได้นะที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ตรงนี้ตอนนี้ผมพามาดู สามองค์นี้ก็ใช่เนาะอันนี้ก็ใจเนาะ
เจ้าเจ้าใจหมดเลยเจ้า
อ๋อที่เขาขุดได้ทีเดียวกันนะ
เจ้าเจ้าทีเดียวกันหมด
ครับผมอ่านี่เขาอ่า เจ้าอ่าหรือว่าเขาบอกว่าตรงสามองค์ก็ใช่นะอ่าศิลปะนะครับผม อ่าตอนนี้อยู่ใกล้ท้ายหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูชัด
อยู่ตั้งในเพิ่นก็มีนักอยู่ตั้งในเนี่ยองค์น้อย
ๆองค์น้อยเอาไปจากไหนองค์ไหน
องค์น้อยเพิ่นไว้ในวะ
อ๋อที่ขุดๆมาเนี่ยเหรอ
เจ้าเจ้าเขาเข้าไปเขาเข้าไปพอได้เหรอเจ้า
ได้ก็
เจ้าก็ได้กันเพราะนั้นเพิ่นมีหอมเพิ่นไปพอหรอ
อ๋อ ครับผมองค์เล็กๆก็เข้าไปได้แต่ตรงนี้ ขออนุญาตถ่ายรูปได้อยู่เนาะ
เจ้าเจ้าได้ได้
อ่าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเขาเดี๋ยวถ่ายรูป อ่า องค์นอนนี่ก็ใช่นะผม จะให้ดู ผมตรงนี้องค์นอนนี่ก็ใช่นะที่เขาขุดได้อ่าตรงนี้เห็นว่าเขาขุดได้ก่อนนะเดี๋ยวพอพอมาผมพามาดูใกล้ๆตรงนี้ก่อนแล้วก็ อ่าตอนนี้เขาเอามาไว้ประดิษฐานไว้ตรงนี้นะผม ที่เขาขุดได้แม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็องค์ใหญ่นี้ยังไม่ได้เอามา ด้านในโน่นนะด้านในโน่นนี่เขาเก็บมาไว้ ด้านในเล็กๆนะผม ดูครับผม วัดพระเจ้าทองทิพย์
เพิ่นนี่ก่อนจะไม่ ลดลงไปก็ลงไป
อ่าตอนนี้พามาดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวจะทำบุญตรงนี้ผมเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกนะไม่ยังไม่เคยเข้ามานะมาครั้งแรก
เออลงไปเชียงใหม่
แม่อันเป็นอันลิ้นกีนี่เป็นอันเก่าของเปิดแท้ๆกะ
เจ้าเจ้าที่คนพูดมาได้
อ๋อลิ้นกีนี่กะ
เจ้า
ครับผมอิฐโบราณนะฮะ อ่าที่เขาขุดกลางลำน้ำโขงขึ้นมาได้อ่าตรงนี้ พระพุทธรูปนี่จะดูใหม่นะแต่ว่าเขา อ่ามาประดิษฐานตรงนี้เขาจะมาขัดขัดสีสีนะผม คล้ายๆอย่างพระพุทธรูปองค์ดำดำดำนะแล้วก็ สามองค์ ตรงนั้นเศียรไม่มีนะผม พระพุทธรูปตรงนี้นี่เขาขุดได้จากที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะที่กำลังเป็นข่าวกันดังๆพระนอนที่งามเนาะอ๋อสมบูรณ์แบบนะ
องค์เนี่ยงามงามเนี่ยเอาพระนอนเนี่ย เจ้า
เจ้าของก็ว่าขุดได้ตรงแม่น้ำโขงหมดครับผมต้องขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนิดนึง ครับผมองค์ตรงนี้นะสังเกตที่ไหล ไหลคล้ายๆเขาจะมีสลักต่อนะมันมันจะไม่ชำรุดนะแต่เขาประกอบก็ไม่ได้ แล้วให้ดูแขนนะผม เขาจะเป็นชิ้นนะดูแบบใกล้ๆนะที่เขาว่าเป็นสลักเป็นแส้นะ แส้ พระเจ้าสิงแส้สิงแส้นี่หมายถึงว่าแส้นี่หมายถึงถ้าทางเหนือเรียกว่ากรว่าสลักหรือว่าขั้วต่ออะไรประมาณนั้นนะผม แต่ก็ รอให้ผู้รู้มาอธิบายเหมือนกันตัวนี้จะเป็นองค์ นี่หล่อทั้งองค์นะผมองค์เล็กเขาจะหล่อกันทั้งองค์ ให้สังเกต ดูที่มือและมือก็ชำรุดนะผม แล้วก็ ตรงนี้ก็ฐานก็ชำรุดฮะองค์นี้สวยนะผม สามองค์สี่องค์ตรงนี้นะเขาก็ขุดได้ที่แม่น้ำโขงนะประมาณเดือนที่แล้วนะเห็นว่าเป็นข่าวดังๆผมยังไม่ได้ เข้ามาครั้งแรกที่เข้ามาตรงนี้นะผม ครับผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นฐานเป็นอะไรสักอย่างของพระพุทธรูปนะดูด้านนอกจะมี ให้สังเกตนะจะมีอิฐมีปูนแล้วก็มีหิน เคลือบไปด้านนอกนะ แล้วก็แต่ว่าอิฐปูนนี่มันมันกระเทาะมันผุพังไปก็จะเห็นด้านในนะผม ดูนะผมพยายามดูพศเดือนวันเดือนปีนี่ยังไม่เห็นมีแกะสลักอะไรยังไงผม ตัวนี้ก็ใช่นะ ดูด้านนอกที่เป็นอิฐโบราณ เดี๋ยวจะพาไปดูองค์ใหญ่นะตอนนี้องค์เล็กๆที่เขาเก็บมาไว้ประดิษฐานไว้ตรงนี้นะผม ด้านในองค์เล็กๆอยู่ด้านในอีกเยอะแยะมันมันเข้าไปดูไม่ได้ตรงถ่ายเฉพาะด้านนอกครับผม แล้วก็ ชื่อองค์นี่ไม่รู้ว่าชื่อจะเรียกว่าชื่อองค์ อะไรยังไงเขาก็เรียกว่าพระพุทธรูปแบบโบราณจึงแสนโบราณอะไรประมาณนั้นครับผม ตรงตรงเล็กอ่าองค์นี้นะ ตรงที่โมลีนะหาไม่เจอแล้วตรงที่ บนเศียรนะผมไม่มีนะผม แต่องค์นี้มีนะผมให้สังเกตดู องค์นี้ก็มี สามองค์สี่องค์ลงถึงตรงนอนนนเขาก็ขุดได้นะจากที่เดียวกันนะผม ครับผมวันนี้ผมพามาตรงนี้นะครับผมอย่างที่ กำลังเป็นข่าวโด่งดังนะฮะ สามองค์นี้ก็ส่วนหนึ่งที่เขาขุดใจจากแม่น้ำโขงเขามาไว้ที่วัด เรียกว่าวัดพระเจ้าทองทิพย์นะ แถวฝั่งต้นพึ่งนะผม ครับผมตรงนี้ก็จะมีผู้คนที่ทราบข่าวก็มาพากันมาสักการะกราบไหว้นะครับ มาเรียกว่ามาสักการะกราบไหว้พระพุทธรูปที่เขาขุดจากในฝั่งแม่น้ำโขงนะผม ช่วงนี้ก็ทั้งฝั่งไทยก็มาทั้ง ทางฝั่งลาวก็มานะ ก็ มากราบไหว้สักการะบูชาเขาจะมีธูปเทียนดอกไม้นะผม ตรงนี้เข้ามาได้นะผมมามามา สักการะบูชามาชมได้ตรงนี้สามองค์สี่องค์ตรงนี้เขาเก็บไว้ตรงนี้นะผม ครับผมอย่างที่เห็นนะก็ ทางเรียกว่าทั้งสปป.ลาวที่ทราบข่าวก็มามาการสักการะกราบไหว้พระพุทธรูปสามองค์ตรงนี้สี่องค์แล้วก็องค์ใหญ่ย่อยๆอีกเยอะนะเขาเก็บไว้ตรงนี้นะผม สอบถามก็วันหน้าเขาจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะ วันนี้พามาชมนะผม ครับผมตรงนี้ก็ทางได้พาไปที่เขาเจอพระพุทธรูปใหญ่นะสลาพามาชมนะ
มีมีข่อยสิให้หลานสาวข่อยไปเบิ่งเด้อซั่นเด้อ
อ่าตรงนี้เมืองต้นพึ่งนะผมจะพามาดูตอนนี้เขาฝั่งริมน้ำโขงนะ
เจ้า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 
มากับพี่น้องไทยลื้อเขานะพอดีเจอเจอกัน
เจ้าเจ้า เจ้า
นี่เมืองสิงห์
เจ้าเจ้า
พี่น้องเมืองสิงห์อะเนาะ
เจ้า
เลี้ยวซ้ายเลยพี่
ฮะ
เจ้า โทรหาหลานสาวก่อนเด้อ
อ๋อ
ไปจะซื้อชูแต่
ทางไหน
เออเออเออนี่แหละเออไปนี่แหละ
ทางไหน
แม่
ที่ซื้อเนี่ยเออนี่แหละเออเออเออเบิกซ้ายเบิกซ้าย
ซื่อๆเนี่ยเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ซื่อๆซ้ายอ่ะอย่างนี้
ซื่อๆคือเขาดอก
ซื้อซ้าย
ซื่อๆซ้าย
พอกเลย
ซื้อซื้อไม่มีไม่ตั้งไหนเข้าไปก็โค้ชอยู่นู่น
อันนี้ถ้าเฮอเขามาลงอยู่เหรอดูแม่
เออตาเฮือเอาสินค้า
อ๋อนี่เป็นเป็นเป็นตาเฮอหัวนี่
เออสินค้ามาลง
ตาเฮือเอาสินค้า
อ๋อตาเฮอกะ
อยู่นี่เหรอดู
จึงสังนึงเออจะพูดนะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะพาไปที่เขาขุด
ถ้าเฮออัน
ตั้งจบ
ข่อยมาเจมแซมแล้วก็เฮอมาลง
ขุดพระพุทธรูปนะตอนนี้ฝั่งลาวนะผม
เอาคือมานะ
อ่า
อืม
จ้ามาลำเดียวก็
พี่น้องเมืองสิงห์เหมือนกันนะเขาไปอยู่อเมริกาไร
เดียวก็แต่อันได้ขี่รถพี่น้องล่าวมาอีกอะ
อ๋อฮะวันนี้
เป็นลือลือเมืองสิงห์
พี่น้องเมืองสิงห์
อ๋อพี่น้องเรือเมืองสิงห์นะวันนี้นะโชคดีนะมาเจอ
เออพี่น้องลือเมืองสิงห์แข้งลงน้ำท่า
เอาเอาว่าพี่น้องทางเมืองสิงห์เนี่ยแล้วก็พากันชวนมาเที่ยวที่อ่าเรียกว่าขุดพระนะพระพุทธรูปใหญ่ตะกี้ก็พาไปที่วัดเขาแล้วก็พอดีมาเจอ อ่าเพื่อนร่วมทางของเมืองสิงห์พี่น้องเมืองสิงห์เนาะ
จ้ะ
เมืองสิงห์อยู่บ้านไหนก็
บ้านเจียงใจ
บ้านเจียงใจเนอะพี่น้อง อ่าบ้านเจียงใจเมืองสิงห์นะแล้วก็ อ่าเมืองสิงห์ อ่าที่ว่าเมืองเก่าเมืองไทยลือด้วยผมเคยไปแล้วแต่ว่าเมืองเจียงขางเนี่ยมันยังไม่เคยไป แต่ว่าถามสืบไปตระกูลก็อยู่ทางสิบสองปันนาก็ ก็ไม่ไกลกันนะสิบสองปันนาก็เคยไปมาแล้วสิบสองปันนาอยู่บ้านไหนก็
คอยอ่ะเอออยู่อันเมืองโล่งบ้านมันคือ
เออ เออ บ้านลงเออเมืองลงบ้านลงขือครับผมก็
ฮัลโหล
เจอกันนะสอบถามกันไปก็อู้จาภาษาไทยลือท้องถิ่น
แก้วเอ้ยสบายดี
ฮะตอนนี้กำลังจะพาไป
ใช่
นี่อัน
ดูที่เขาขุดพระพุทธรูปแล้วผม
ยาใครหือไปกาไปไปอัน
โอ้ยังปอกเตอ
แล้วก็เลี้ยวขวาไม่มี
ต้องขี้ผึ่งยาแต่หากันมา
ขวาขวา
ปอกเตออายยังไงมาเกิดเทือน
บ่เกี่ยว โทรมา
ครับผมดูนะ
ไหมแม่นะเขายังได้มาเทียมพระเจ้า
อ่าตอนนี้แม่น้ำโขงนะ
เออแม่ ตีกาเปิดเลย กา
เออขับแป้งเลยเออมันแม่เขาไล่พวกเรายังปอกเตอเขาได้พาไปเกิดเทือนไหมปอกเตอพวกยังไม่เตอแม่เตอ
ว่าจะทำรีวิวการข้ามโขงการทำอะไรมาดู อาจจะไม่ทันนะผมเพราะว่าเออมันมีธุระไปหลายที่อยู่
ไปยาเอ๊ะยา
อันนี้มาก็ไปโทรบอกเลย
ตอนนี้แม่น้ำโขงตรงโน้นฝั่งไทยนะตอนนี้ผมอยู่ฝั่งลาว
ใช้
จะพาไปดูที่เขาขุด
กันเปิดโทร
พระพุทธรูปตะกี้ผมพาไปที่วัดมาแล้วผม
เฮ็ดเฮ็ด อย่างมือเฮือนนั้นไหมแม่นั่นยังมือตัวนี้
ส่วนหนึ่งเขาเก็บไว้ที่วัดผมผมผมนำเสนอ
ยา
เออ
ไปละเดี๋ยวจะไปดูของ
แต่พวกปอกเตอ
เดี๋ยวก็ต้องที่มาพุทธเจ้า
จริงที่เขาขุดเจอนะผม
อืมอืม เออเออเออให้บอกเลย
ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังนะ เป็นเรื่องราวดราม่าก็มี
เออ เออ
ตอนนี้มาที่เจอ พี่น้องทางเมืองสิงห์นะผม อ๋อ <laughs> ฝากำลือมาดีเนาะแต่แต่มูกำเล่าก็เราก็หมอโอ้ยนะ
นี่นี่ไอ้วัน มันได้หอม
เมามาคนเดียวเนี่ยเมามาแล้วมูจักถามมา
แต่ แต่กี่ก็เป็นบ้านเป็นเมืองนั่นน่ะ
หารถก็บะมีแฮ
เออ
มอเตอร์ไซค์ก็มีแท็กซี่ก็มีแฮก็
เป็นบ้านเป็น
ใช่
เหมือนเมืองไทยนะขึ้นไปนี่
มันเมืองไทยนะ
ตีพม่าก็เคยมาตีเลย
รถนี่โอ้หาที่ไหนกันนี่เมีย
พม่ามาตีแล้วจึงแตกซึกแตก
ใช่
แต่เขาว่ามาไปที่วัดนี่เรามาไปที่วัดนี่ก็ลงมาพออีกอะ
ซึง พม่าเคยมาตีลาวเลย
เขาก็มาครั้งแรก
แต่ แต่ก่อนมันเป็นหมู่บ้านนะ
กะ
มาจากเตอ
ทุกปีที่นี่เนี่ย
อ๋ออันนี้ก็มาครั้งนี้
เป็นบ้านเป็น
คอยก็ตั้งมาเอาบุญได้นะมา เบิ่งมาเอาบุญ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
อัน
ได้มาเจอ
อย่างร้าน
นี้มีบุญสัมพันธ์กันนะจะมาหูจักกันเนอะเน
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นร้านนะเป็นบ้านเป็นอย่างนี้เขาเป็นท่อง
าะ
บ้านผึ่งค่ำเนี่ย
เที่ยวเขาวะ
ดอนผึ่งค่ำ
บ้าน
บ้านผึ่งค่ำ
บ้านพึ่งค่ำ
ดอนดอน
บ้านพึ่งค่ำนะผมตอนนี้
โอ้มันรถติดไม่บีตั้งพี่แหละ
นี่อ่ะ
เออเปิ้นมาแจกข้าวแจกน้ำตัวเขาก็มาเนาะ
เอาเป็นเป็นมีการยังมาแจกก็โอ้นี่ตัง
เปิ้นเอาพระเจ้าเนาะ
อ๋อ
เพิ่นมาทานมายัง
เปิ้นมาทานพระเจ้า
ลงไหนพวกใจลงไหน
ไง
ครับผมตรงนี้นะผมพามาตรงนี้นะผม สถานที่สำคัญที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังตอนนี้นะผม ผมพาไปที่ฝั่งแม่น้ำโขงนะที่เขาขุดพระพุทธรูปใหญ่เจอด้านในนะเห็นด้านในนะจะพาไปชมไปชมนะผมเขาเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ พระพุทธรูป ที่อีกหลายๆองค์เขาเอาไว้อีกวัดหนึ่งที่ผมพาไปชมนะจะพาไปชมองค์นี้นะผม มีอะไรอย่างไรบ้าง เขามีจุดธูปเทียน อ่าก็จะมีเรียกว่าบูชาธูปเทียนดอกไม้นะให้ อันนั้นผู้คนก็หลั่งไหลมาโน่นเขาคนตรงโน้นนะเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้มาดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงนี้นะผม เดี๋ยวพอพามาชมแบบใกล้ชิดนะอะไรยังไงกันนะ พามาดูบรรยากาศกัน เมืองต้นพึ่งสปป.ลาวนะผมพามาชมสล่าห้าเมือง ดูบรรยากาศรอบๆพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านในเดี๋ยวพาไปดูนะกำลังเป็นดราม่ากันตอนนี้นะผม